สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มากับ CapitalBear อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง CapitalBear เนี่ยมีโบนัสพิเศษนะครับผมให้กับ คนที่เปิดบัญชีใหม่กับทาง CapitalBear นะครับผม ใครที่มีบัญชีเทรดอยู่แล้วนะครับ จะต้องทำการสมัครหรือว่าเปิดบัญชีใหม่กับทางโบรกนะครับผม ถึงจะได้โบนัสเทรดนะครับ จะต้องทำการ ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม จากนั้นทำการฝากเงินนะครับ แรงของการให้โบนัสนะครับผม จะให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฝากเงินขั้นต่ำที่ สิบ ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบหก บาทบ้านเรานะครับผม ทางโบรกก็จะให้โบนัสกับเรานะครับผม ซึ่ง CapitalBear เนี่ยเป็นโบรกแรกเลยนะครับที่ให้โบนัสกับการ ฝากเงินในการเทรดของเราในครั้งนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่า ดีมากๆเลยครับโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งให้กับทางนักลงทุนนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่เราฝากเข้าไปด้วยนะครับผม จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับโบนัส ไว้ให้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ จะโชว์ ไว้ให้หมดเลยเกี่ยวกับ เงินฝากของเรานะครับผม ที่เราฝากเข้าไปนะครับผม เนี่ยฮะก็จะมีโบนัสเอ่อแล้วก็ จำนวนที่ เรา จะฝากเข้าไปนะครับผมเนี่ยฮะ จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ description ให้นะครับผมก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็ทำการ ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับผม อย่างเช่นผมฝากเงินเข้าไป ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับผม ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผม ระบบก็จะโชว์ว่าเราได้รับโบนัส ห้า เหรียญนะครับ หรือว่า ห้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับผม ซึ่งเรา จะได้โบนัสเทรดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในครั้งนี้นะครับ ที่เราฝากเงินเข้าไปนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่า เราฝากเงินเยอะก็อาจจะได้โบนัสกับการเทรด สูงสุดนะครับผม อันนี้เราฝากแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ระบบก็จะ โชว์ทั้งหมดนะครับว่า เงินฝากเราเท่าไหร่นะครับผม นี่เราฝากกันเข้าไปนะครับ รอ คิว อาร์ Code นะครับ ทีนี้มาที่หน้าต่าง กราฟนะครับผมสังเกตมุมด้านขวานะครับผม มุมด้านขวาเนี่ย จะมีคำว่าโบนัสนะครับผม จะโชว์ไว้นะครับรายละเอียดโบนัส ของเราทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยฮะข้างล่างนะครับที่ผมชี้ไว้นะครับ จำนวนเงินฝากนะครับโบนัสที่เราได้นะครับผม ก็ turnover นะครับ turnover คงเหลือนะครับผม ถ้าหากเราอยากถอนโบนัสออกมานะครับผม เราต้องเทรดให้ได้ volume ครบ turnover ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม นะฮะ แล้วแบบเราจะดูได้ยังไงว่ามันครบแล้วนะครับก็ ให้สังเกตง่ายๆนะครับผม แถบสีฟ้านะครับผมตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับผมตรงกรอบนะ ต้องสีฟ้าต้องเต็มกรอบนะครับผม หรือว่าเช็คยอด turnover ให้คงเหลือศูนย์ เหรียญหรือว่าศูนย์บาทนะครับผม เราถึงจะทำการถอนเงินได้นะครับผมที่มีโบนัสนะฮะ ซึ่ง volume ในการนับนะฮะ ก็จะนับ binary นะครับ ดิจิตอล บี เท่านั้นนะครับผม พวกสินทรัพย์ต่างๆพวก forex หุ้นต่างๆนะครับ จะไม่ถูกนับในการเทรดนะครับในครั้งนี้นะฮะ แม้ว่าเราจะเทรดชนะหรือว่าแพ้นะครับผม เช่นเรา ลงทุนสัก สิบดอลลาร์นะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบหกบาทบ้านเรานะฮะ จะแพ้หรือชนะนะครับก็จะถูกนับรวมในการ turnover ในครั้งนี้นะครับผม พอเราทำการเทรดจนครบ volume แล้วนะครับผมเราจึงจะถอนเงินได้นะครับที่มีโบนัสออกมานะ ตรงนี้นะครับผมก็เราต้อง turnover ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม กรณีที่เราอยากจะ ยกเลิกโบนัสนะครับผม หากเทรดอยู่นะครับผมอยากจะถอนเงินนะฮะ เราจะต้องทำการ cancel หรือว่ายกเลิกก่อนนะครับผมที่ ตรงที่ครับมีคำว่าโบนัสนะครับจะมีนะฮะตรง cancel นะครับจะมีคำว่า cancel ให้เรา ยกเลิกอยู่นะครับ แต่ว่าเงินโบนัสที่เราได้มานะครับก็จะหายไปจากบัญชีของเราด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็สามารถที่จะ กดยกเลิกได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมถ้าเราต้องการนะฮะ หากเราเทรดแล้วรอบ turnover ไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะไม่สามารถทำการถอนเงินออกมาได้นะครับผม ดังนั้นเราต้องทำการยกเลิกโบนัสก่อนนะครับถึงจะทำการถอนเงินออกมาได้นะครับ แล้วก็เงินโบนัสก็จะหายไปด้วยนะครับผม ถ้าเราไม่ยกเลิกก็เราก็เทรดต่อไปได้นะครับ ก็สามารถเทรดต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนยังไงเราก็เทรดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ต้องการถอนเงินนะฮะ เอ่อ ในส่วนส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเทรดต่อไปนะครับ ก็จะไม่ยกเลิกนะฮะเพราะว่าผมต้องการเงินที่มีโบนัสแล้วก็เทรดต่อไปนะครับผม ก็อยากจะได้โบนัสกับทาง CapitalBear นะครับผม เขาอุตส่าห์มีโบนัสพิเศษให้กับเรานะครับ แล้วก็อยากจะได้กับโบนัสแล้วก็เงินที่เราเทรดออกมาได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นเงินที่เยอะพอสมควรนะครับผมยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับผมโปรโมชั่นดีๆนะครับผมกับทาง CapitalBear นะครับผม เป็นโบนัสพิเศษเลยนะครับผมในครั้งนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับผมก็ฝากไว้นะฮะโปรโมชั่นดีๆนะฮะผม CapitalBear นะครับผมใน อี พี ต่อไปก็อาจจะมีโอกาสทำคลิปกับ CapitalBear ครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม อี พี ต่อไปก็จะมาเทรดให้เราดูนะก็เทรดไปด้วยกันนะครับผมก็ทำกำไรกับทาง CapitalBear นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับผมที่ดูจนจบนะครับผมก็ฝากไว้นะฮะขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ